ดีครับผมชื่อน้องดีอยู่เกวันไปชูวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆฟังนิทานของคุณครูสนุก ก็คิดไปฟังกันเลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในฤดูแล้ง ที่มีบรรยากาศที่แห้งแล้งในน้ำไม่มีอะไรเลย มีเจ้ากาตัวหนึ่งมันบินทั้งวันแล้วมันก็หิวและก็หายน้ำมาก เฮ้ย ฉันรู้สึกหิวน้ำมากเลย ฉันบินมาทั้งวันแล้วรู้สึกเจ็บคอ ไม่เห็นมีแหล่งน้ำที่ไหนเลย และแล้วเจ้านกตัวนั้นก็ยังบินวนไปเรื่อยๆ โอ้ย ฉันเหนื่อยแล้วอะปีกฉันไม่มีแรงแล้วนะ ฉันขอไปเกาะที่กิ่งไม้ดีกว่าและแล้วเจ้านกก็เกาะที่กิ่งไม้ มันมองไปรอบๆเพื่อหาแหล่งน้ำ พอดีทันใดนั้นเองมันได้เห็นเหยือกที่อยู่ใต้ต้นไม้ อ่ามีน้ำแล้ว ดีใจจังเลยมันก็บินไปเกาะที่เหยือกน้ำ เอ๊ะ ฉันเห็นเหยือกน้ำแล้วอะแต่ทำไมน้ำมันมีแค่นิดเดียว แล้วมันอยู่ก้นเหยือกด้วยแล้วฉันจะดื่มมันยังไงล่ะมันก็หาวิธีที่จะดื่มน้ำนั้น มันก็ผลักเหยือกโอ้ย ฉันจะกินน้ำยังไงตัวฉันก็เล็ก เออถ้าฉันตัวสูงเท่าเหยือกนะฉันคงจะมีแรงดันเจ้าเหยือกให้ล้มได้ เออ มันก็กินน้ำไม่ได้ แล้วมันก็บ่นกับตัวเองว่าเออ แล้วถ้าฉันเป็นก้อนหินเล็กๆฉันก็คงเข้าไปในเหยือกได้ง่ายๆ ใช่แล้วเราต้องไปหาก้อนหินมาใส่ในเหยือก เพื่อให้หินนั้นดันน้ำขึ้นมาเราจะได้ดื่มน้ำได้ง่ายๆไปในน้ำสิ่งที่มันเห็นคืออ้าวทำไมน้ำมันกระเพื่อมลงล่ะ ใช่แล้ว เราต้องไปหาน้ำ เรารู้วิธีการหาน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาก้อนหินมาเพิ่มดีกว่า แล้วเจ้านกกาก็บินไปหาก้อนหินมาใส่ หยอดลงไปในเหยือก เย้ น้ำเต็มเหยือกแล้วเราได้กินน้ำแล้วมีความสุขจังเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาอะไรก็เกิดขึ้นได้
นิทานจบแล้วสนุกไหมคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ